ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับในรายการภาพหลงยุค รายการที่พาท่านผู้ชมนะครับนั่ง time machine นะครับย้อนเวลากลับไปสู่ความทรงจำเก่าๆกับภาพเก่าๆเพื่อไปพบกับเรื่องราวดีๆที่แสนจะประทับใจในวันวานนะครับ ทุกคืนวันอังคารเวลา สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ครับ และเช่นเคยครับนี่คือตัวอย่างภาพหลงยุคในค่ำคืนนี้ครับ
ในวันนี้คุณผู้ชมจะได้ย้อนเวลากลับสู่อดีต ชมภาพแห่งความทรงจำต่างๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ฉบับวันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม เปิดตำนานข้าวผัดอเมริกัน ใครจะรู้นี่แหละของดูต่างหน้าจากทหาร จี ไอ พร้อมย้อนความหลังถึงซีรีส์ดังในอดีตอย่างเปาบุญจิ้น แล้วไปชมภาพเมื่อครั้งยังถอนสายบัวของเธอคนนี้ นุกสุธิดาในภาพเก่าเล่าความ ก่อนส่งคุณเข้านอนด้วยภาพสาวสวยคนนี้ที่นางเอกก็ไม่ใช่ นางงามก็ไม่เคยเป็น แต่กลับได้ขึ้นหน้าหนึ่งมาลัยไทยรัฐ ตั๊ก ศิริพร
วันนี้ในอดีต
ภาพแรกของเราในวันนี้นะฮะในช่วงวันนี้ในอดีตนะครับเป็นภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ เป็นภาพเมืองพัทยานะฮะที่ถูกจัดตั้งเป็นเขตปกครองพิเศษไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้พัทยานะครับกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือการเข้ามาตั้งฐานทัพสนามบินอู่ตะเภาของทหาร จี ไอ ในสงครามเวียดนาม ทหารเหล่านี้แหละครับพอมีวันหยุดนะครับก็จะพากันมาเที่ยวที่อ่าวพัทยา เมื่อสงครามสงบลงนะฮะเหล่าทหาร จี ไอ ก็เดินทางกลับบ้านกัน แล้วก็เมืองพัทยานะครับก็เลยกลายมาเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวนะฮะต่างชาติมากขึ้น แล้วก็ทำให้เมืองพัทยานะครับเติบโตขึ้นมาจนเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้แหละครับ แม้ว่าทหาร จี ไอ นะฮะจะถอนกำลังนะฮะจากเมืองไทยไปหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับแต่ยังคงทิ้งเรื่องราวไว้มากมายรวมถึงสถานที่ต่างๆด้วยนะครับเช่นพัดพงษ์และก็ซอยคาวบอยครับ และอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่ท่านผู้ชมนะครับอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับคือเมนูอาหารเมนูหนึ่งฮะ ที่เราเคยเห็นเราเคยทานแล้วนะครับแถมบางท่านเนี่ยนะฮะอาจจะนึกไปแล้วด้วยนะฮะว่าเป็นอาหารฝรั่งไปแล้วด้วย ถ้าผมบอกท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมต้องร้องอ๋อ ยาวๆแน่นอน ข้าวผัดอเมริกันครับ ว่าแต่ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนเริ่มผัดเป็นคนแรก เราไปดูเรื่องราวข้าวผัดอเมริกันพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าเมนูที่หลายๆท่านนิยมรับประทานกันอย่างข้าวผัดอเมริกันเนี่ยว่ากันว่ามีที่มาจากพ่อครัวในฐานทัพทหาร จี ไอ ที่โคราชและอุดรธานีสมัยสงครามเวียดนามในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด โน่นแหละครับแต่บ้างก็ว่ามีที่มาจากสูตรของคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ที่ได้ลองทำขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเมื่อทหารอเมริกันมาเห็นและถามถึงชื่อของเมนูนี้คุณหญิงสุริพันธ์ก็ได้ตั้งชื่อไว้ว่า American Fried Rice หรือข้าวผัดอเมริกันนั่นเองแหละครับซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดในเมนูลูกครึ่งเมนูนี้ก็คือการผสมผสานกันของส่วนประกอบในอาหารเช้าแบบอเมริกันที่ถูกปากชาวตะวันตกกับข้าวที่เป็นส่วนประกอบหลักในอาหารของคนไทยเรียกได้ว่าเป็นอาหารฟิวชั่นแบบ East Meets West ของจริงเลยล่ะครับคุณผู้ชมซึ่งข้าวผัดอเมริกันก็เหมือนเมนูอื่นๆที่มีชื่อประเทศหรือชื่อเมืองต่อท้ายที่มักจะทำให้เข้าใจผิดคิดกันไปว่าเป็นอาหารที่มาจากประเทศนั้นๆอย่างขนมโตเกียวขนมจีนและลอดช่องสิงคโปร์ แถมถ้าอยากกินก็แค่เรียกพี่วินไม่ต้องบินไปสั่งไกลถึงอเมริกาให้ฝรั่งอเมริกันงงด้วยนะครับแม่เล่าไปเล่ามาก็ชักจะอยากกินข้าวผัดอเมริกันขึ้นมาบ้างแล้วยังไงพรุ่งนี้เช้าพี่แท่งพานายหลงยุคไปเลี้ยงหน่อยนะครับ
<laughs> จัดไปเลยครับนายหลงยุคครับข้าวผัดจานเดียวขนหน้าแข้งพี่แท่งไม่ร่วงอยู่แล้วครับ และเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะต้องเปิดเพลงนี้คลอไปด้วยจดหมายรักจากเมียเช่าของคุณมานีมณีวัน ได้ฟิลจริงๆเลยนะครับนายหลงยุค
I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่อยู่เคยนอน จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์
อิ่มเอมกับข้าวผัดอเมริกันกันมาแล้วนะครับเรามาย่อยอาหารด้วยการชมภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่เก้านะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับเป็นการเปิดการแข่งขันนะครับกีฬาซีเกมนะฮะครั้งที่สิบแปดที่เมืองไทยจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเห็นหลามาตั้งแต่ภาพพญานาคนะครับพาดหัวหน้าหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะจำกันได้หรือเปล่าครับถ้าท่านผู้ชมนะครับนะฮะมีหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นอยู่ในมือนะฮะลองพลิกดูนะฮะจะรู้ได้เลยนะครับว่าทุกความสนใจเนี่ยพุ่งไปสู่มหกรรมกีฬาครั้งนั้นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้านะฮะที่ผู้สนับสนุนนะครับลงโฆษณาให้กำลังใจนักกีฬานะครับแถมยังมีนะฮะภาพข่าวพิธีการเปิดที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีที่ได้ซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลนะครับพี่เบิร์ดธงชัยเม่นไตนะครับมาร่วมแสดงด้วยเรียกว่ากระแสมาแรงจริงครับ นอกจากภาพนะฮะกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบแปด ที่เมืองไทยที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะฉบับวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็เหมือนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในทุกวันนี้แหละครับจะมีเรื่องราวนะฮะของละครที่กำลังฉายอยู่ในตอนนั้นเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้อ่านกันด้วยนะครับ และผมเองนะครับก็มีโอกาสนะครับได้ลงนะฮะในปีนั้นนะฮะ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองเรื่องครับเรื่องแรกสุดสายป่านครับผมแสดงคู่กับคุณน้ำฝนกมลทิตินะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้านะครับผมแสดงกับคุณแหม่มแคทริยาครับ ยังจำกันได้ไหมครับ แหมพูดมาอย่างนี้แล้วคิดถึงความหลังเลยครับ ซึ่งนอกจากละครไทยแล้วนะฮะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับยังมีซีรีส์สุดฮิตหนึ่งเรื่องนะฮะติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองง่อมแงม ซึ่งเรื่องนั้นนะฮะคงหนีไม่พ้นเรื่องเปาปุ้นจิ้นครับ ผมเองเนี่ยก็ติดกับเขาเหมือนกันนะครับแต่ท่านผู้ชมเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าเสียงของเปาปุ้นจิ้นเนี่ย ที่พากย์เสียงภาษาไทย เสียงดุดุท่านเปาเนี่ยเป็นเสียงใคร ฟังทีไรนะครับตกใจทุกทีเลยนึกว่าจะโดนประหารคืนนี้ผมเลยหาคำตอบมาให้ท่านผู้ชมได้หายสงสัยกันครับ เปิดสาร
ถ้าพูดถึงเทพผู้ผดุงความยุติธรรมอย่างท่านเปาบุญจินที่เป็นซีรีส์ดังเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คุณผู้ชมหลายท่านคงนึกถึงเรื่องราวที่สนุกตื่นเต้นชวนให้ติดตามแต่สิ่งสำคัญที่ทำให้ท่านเปาเป็นท่านเปาเวอร์ชั่นภาษาไทยที่มีน้ำเสียงเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรมนั่นก็คือเสียงพากย์นั่นเองซึ่งไม่ว่าจะสั่งเปิดศาลสั่งประหารหรือสั่งลูกน้องอย่างวังเฉามาฮั่นจ้างหลงเจ้าหูก็ล้วนทรงอำนาจน่าเคารพยำเกรงสมเป็นใต้เท้าแห่งศาลไข่ฟงเสียจริงๆซึ่งเสียงของท่านเปาที่เราได้ยินนั้นเป็นฝีมือการพากย์ของคุณกำธรสุวรรณปิยศิริครับและคุณกำธรก็ไม่ได้เพียงแต่เป็นนักพากย์เท่านั้นยังเป็นนักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานการแสดงละครมากมายตั้งแต่สมัยช่องสี่บางขุนพรหมโน้นโดยรับบทเป็นพระเอกจากละครเรื่องดังหลายๆเรื่องมาแล้วไม่ว่าจะเป็นขุนศึกแผลเก่าหรือพันท้ายนรสิงห์อีกด้วย แต่เอ๊ะเห็นว่าพี่แท่งเนี่ยก็เป็นแฟนคลับท่านเปาคนหนึ่งเหมือนกันนายลงยุคก็ชักจะอยากรู้แล้วล่ะครับว่าพี่แท่งคิดถึงอะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้กันบ้าง
โอ้โหพูดถึงเปาปุ้นจิ้นแล้วอีกคนนึงเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะกรี๊ดมากเลยจันเจ้าฮะองครักษ์ของเปาปุ้นจิ้น โอ้โหจันเจ้าไปที่ไหนนี่สาวๆกรี๊ดสลบเลยนะครับขนาดผมเองเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเจอจันเจ้ายังรู้สึกว่าโอ้โหเท่มากเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าได้มีโอกาสเล่นเรื่องเปาปุ้นจิ้นและเอาชุดจันเจ้ามาใส่เนี่ยสาวๆจะกรี๊ดแบบนั้นบ้างหรือเปล่า ช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับเธอเป็นคนพิเศษจริงๆเลยนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเล่นหนังเล่นละครหรือร้องเพลงเนี่ยดูน่ารักไปหมดเลยนะครับขนาดตอนนี้เล่นบทแม่แล้วนะครับยังสวยกว่านางเอกอีกครับ น่ารักนะฮะจนอยากจะยกโลกทั้งใบเนี่ยไว้ให้เธอคนเดียวเลยครับ ท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเธอเป็นใคร ใช่แล้วครับ คุณนุกสุทธิดาครับ วันนี้นะครับเราจะได้เจอเธอได้พูดคุยกับเธออยากเจอแล้วใช่ไหมครับ พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอเธอครับ กลับมาชมรายการภาพหลงยุคกันต่อนะครับในช่วงภาพเก่าเล่าความนะครับวันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษของผมนะครับน่ารักมากเลยนะครับเป็นดาราเจ้าบทบาทและเจ้าของเพลงนี้ครับ ถอนสายบัว ถอนสายบัวเลย ถอนสายบัวเลย
ภาพเก่าเล่าความ
ที่จะทนเจอคนอย่างเธอ จะไม่อยากเจอเป็นการท้าวอน สุดที่จะทน bye bye ขอลาก่อน แน่แล้วก็นอนว่าต้องยอมทำใจกลัวเลย เออทำใจกลัวกันหน่อย
เจ้าของภาพและเรื่องราวของเราในค่ำคืนนี้ หากยังจำกันได้ เธอคือนักร้อง นักแสดงสาวหน้าใส เจ้าของผลงานมากมาย ทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ซึ่งในวันนี้เราจะพาเธอมาเล่าเรื่องราวของภาพแห่งความทรงจำต่างๆ ในอดีต และภาพในอีกมิติของเธอในปัจจุบันให้หายคิดถึงกันครับ
ภาพหลงยุคขอต้อนรับคุณนุกสุทธิดาคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โหไม่เจอกันนานแล้วไม่เจอกันกี่ปี
ไม่เจอกันก็ตั้งแต่นุกอกหักครั้งใหญ่
ใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดความในใจมากวันนี้ขอบคุณมากมารายการภาพหลงยุคในช่วงภาพเก่าเล่าความพี่แท่งก็มีเรื่องราวนะฮะเป็นภาพสวยงามในความทรงจำเลยภาพแรกเลยครับ
ค่ะ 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 ภาพนี้เป็นภาพตอนเด็กๆเลย
เด็กหญิงนุก
ค่ะ
นะฮะกับโรงเรียน
อยู่ประมาณ ป น่าจะประมาณปปสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะปสอง้ปสาม
โอ ปสองเองนะฮะปสองก็ประมาณสักแปดขวบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วนิสัยใจคอเป็นเด็กยังไง
ค่ะ จะเป็นเด็กขี้ฟ้อง
อ๋อเช่น
อย่างเช่น ถ้ามีผู้ชายมาจีบเนี่ยก็จะไปฟ้องคุณพ่อ และให้คุณพ่อเนี่ยไปฟ้องที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็ให้ที่โรงเรียนตี
ครับ ตีเด็กผู้ชายคนนั้น
ใช่ก็โดนตีหน้าเสาธงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละคราวนี้มาสู่วงการบันเทิงภาพต่อมานะฮะนี่เป็นละครเรื่องแรกในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรื่อง
อ่าโม่งป่าค่ะ
อันนี้แนวจักรจักรวงวงป่ะฮะ
อ่าใช่ค่ะ เป็นจากจากวงวง
นะฮะ นะครับ
ค่ะ ตอนนั้นหายตัวได้เหาะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้เล่นจากจากวง
อืมไม่เดี๋ยวหมายถึงตัวจริงหายตัวได้เหรอ
อ่ะเราต้องมีเทคนิคก็ถ้าคนเด็กจากจากวงจะรู้ว่าการเหาะเนี่ยเราจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเหาะยังไง
เหาะเราก็จะต้องยืนค้างที่เดิมแล้วก็กระโดด พยายามอย่ากระโดดเฉียงไปข้างหน้าข้างหลัง
ครับ
ให้กระโดดขึ้นไปสูงๆแล้วก็งอเข่าขึ้นนิดนึงกล้องก็จะตัดที่ขา
ฮะ อ๋อทีมงานตากล้องรู้เลยว่าอ้าวเหาะ
ก็จะไม่เห็น นี่เราก็จะกระ
นุกสุธิดาก็กระโดดเวือบแล้วดึงเข่าขึ้น
ใช่โชคดีว่าเก่งพละ
ภาพนี้นะฮะมาจากมิวสิกวิดีโอหนึ่งตัวนะครับในชีวิตของคุณนุกนั่นก็คือ
ค่ะ อ่าบอดี้การ์ดค่ะ
บอดี้การ์ดสมชายเข็มกลัดนะฮะเกี่ยวพันกันไหมฮะ
อืม ค่ะ ก็พอหลังจากที่เซ็นสัญญาการเป็นนักร้องแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็ได้มาเล่นมิวสิกวิดีโอของคุณเต๋าสมชาย
อ๋อก่อนที่จะออกอัลบั้มก็ให้มาเอ่อเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงก่อนเป็นไงครับ
เล่นมิวสิก ก็เป็นหอมแรก
อ๋อนี่สมชายนี่ขโมยหอมเจ้าแรกเลยนะฮะ
สิบเอ็ดครั้งค่ะฉากนี้
โอ้โหอยากกลับไปดูรูปนั้นจังเลยมีในมิวสิกไหม
มีมีค่ะมีค่ะ
นะฮะโอ้โห
เป็นแค่เนี้ยเป็นแค่บอดี้การ์ดได้เท่าไรยังทนได้
ก็เลยมาเป็นภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ อัลบั้มแรกในชีวิต
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ชื่อถอนสายบัวนะ
ค่ะ
มีเพลงฮิตชื่อถอนสายบัวแต่อัลบั้มนี้ชื่อ
นุกค่ะ
นุกสั้นๆชื่อเล่นของเธอเองนะครับขอฟังนิดๆได้ไหมฮะ sample หน่อยเดี๋ยวพี่แท่งเต้นเป็นแดนเซอร์ให้ ทำไง
สุดที่จะทนเจอคนอย่างเธอจบไม่อยากเจอเป็นการท้าวรพอแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีใครติดต่อไปโชว์คอนเสิร์ตบ้างไหมโชว์ตัว
ฮะ จริงๆไม่ค่อยหลับนะ
เพราะ
นุกไม่ค่อยเอาจริงๆนุกรู้สึก เหนื่อยกับการต้องร้องเพลงอะค่ะ
ทำไมอะเขินเหรอ
หนึ่งนุกจำเนื้อไม่ค่อยได้
อืมจำเนื้อไม่ค่อยได้
นุกเป็นคนที่มีปัญหากับการจำเนื้อเพลงทุกเพลง
ครับ ครับอืม
อย่างที่สองคือรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่นักร้อง
อ่า ฮะ
อืมก็เลยไม่ค่อยชอบร้องเพลง
จนมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเปล่า
อ่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกเลยค่ะที่ที่เราได้เล่นหนังเล่นภาพยนตร์ด้วยกันปีสามแปด
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวภาพยนตร์นี้โอ้โห
หลังจากออกอัลบั้ม
หลังจากอัลบั้มนะฮะถอนสายบัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มามีภาพยนตร์เรื่องนี้
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวค่ะ
นะครับยังเป็นสมชายเข็มกลัดนะฮะแต่ว่ามีคุณปราโมทแสงสอนมาร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นภาพยนตร์ที่มีรายได้สูงสุด
สูงสุดค่ะ
นะครับตอนนั้นนะฮะโอ้โหแล้วเพลงซาวด์แทร็ก
แล้วก็ได้ ใช่
ตุ๊กตาทองนะฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดารานำฝ่ายหญิงนะฮะ
ค่ะ
สุธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาครับ
แอบอยากบอกมากว่า
ว่า
ตอนนั้นเนี่ยตุ๊กตาทองคุณเต๋ากับคุณเบิร์ตเขาลุ้นด้วยกันนุกลุ้นพี่เบิร์ตมา
อ้าว
ขอให้พี่เบิร์ตได้ขอให้พี่เบิร์ตได้ขอให้พี่เบิร์ตได้
<laughs> โจ พี่เบิร์ดเล่นเรื่องอะไรปีนั้น
คู่กรรมมั้งคะ
อ๋อคู่กรรมนะฮะประกาศออกมาเป็น
คุณเบิร์ตธงชัยค่ะ
ธงชัยไม่ไตได้นะฮะเอ่อคุณเต๋าไม่ได้เพราะว่าคุณนุ๊กบอกไม่ให้ได้ ภาพต่อมาฮะเกาะสวัสดิ์หาสวรรค์ละครอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะแปลกไปนิดนึง
ค่ะช่วงนั้นก็จะฮิตละครเพลงค่ะ
มันจะเป็นยังไงเรื่องนี้แนวไหนยังไงร้องอะไรกัน
ก็ ก็จะเป็นแนวร้องไปด้วยแล้วก็ acting ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช่น
เกาะสวาทาสวรรค์ เหมือนวิมานที่สร้างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ร้องกับพระเอกอย่างเงี้ยเราก็ร้องกันไปร้องกันมา
ร้องไปแล้วก็เหมือนเหมือนเป็น dialogue พูดแต่ว่าเป็นเพลง
คู่กับคู่ขวัญคนเดิม
ใช่เรื่องแรก
สมชายเข็มกัด
เรื่องที่รู้ว่าจะต้องเล่นกับพี่เต๋าอีกเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า ว้า อีกละ
เพราะ
ก็นุกว่าเขาก็คงรู้สึกไม่ต่างจากนุกนะเวลาที่รู้ว่าเล่นคู่กับใครนุกเขาก็คงนึกในใจเหมือนกันว่า
สมชายเข็มกัด
ว้า
ไปดูเรื่องนี้ดีกว่า
อันนี้ก็
ของหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนคู่กับสอนรามเทพิทักษ์บ้าง
เรียกฝันยำหนุน ค่ะ
นะฮะ
นี่น่ากลัวมากพระเอกคนนี้
ทำไมอ่ะมีพระเอกอยู่ไม่กี่คนดูกลัวทุกคนเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอ้คุณเต๋านี่เขายังแบบซาซาค่ะ
ฮะ
คุณหนุ่มนี่สมัยนั้นเขาเป็นยอดนักอำค่ะเรียกว่าอำทีร้องไห้เลยอะค่ะ
ฮะ โอ้เล่นเล่นอำแรง
เล่นแรงค่ะเดี๋ยวนี้
แล้วตอนนั้นที่เล่นละครด้วยกันเป็นไงฮะเพราะว่าถ้ากลัวขนาดนั้นแล้วเล่นละครด้วยกันได้ยังไง
ตอนนั้นพยายามทำดีที่สุดเลยค่ะ
อืมสุภาพเรียบร้อยน่ารัก
เรียบร้อยพูดให้น้อยทำตัวให้บางๆไม่ค่อยให้เห็น
ตาแบ๊ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักก้มหน้าหลบตาแล้วก็เล่นละคร่ไป
ใช แล้วก็โยนโยนให้เขาไปแกล้งคนอื่นเนี่ยค่ะ น่ากลัวที่สุด
เขียนเองแล้วกัน พี่ก็กลัว
อ่ะพี่แท่งก็กลัวใช่ไหมคะ
กลัวโอ้นี่อำยับเลยครับไม่ต้องห่วง เอามาถึงภาพต่อไปเอาละครับภาพนี้โอ้โหแตกต่างมากเลยฮะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
กับผู้หญิงน่ารักแสนสวยคนนี้ของเรา
ค่ะ
พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ภาพเก่าเล่าความ สุดที่จะทนเจอคนอย่างเธอจบไม่อยากเจอเป็นการท้าวรสุดที่จะทน
กลับมาอยู่กับภาพหลงยุคในช่วงภาพเก่าเล่าความนะครับกับทีนไอดอลแห่งยุคครับคุณนุกสุธิดา
ชอบจังเลยอะทีนไอดอล
เย้ คุณคือทีนไอดอลของเราประเทศไทย
แต่หลงยุคในช่วงหลงยุคโอเค
ไม่เป็นไร จะยุคไหนเราก็คลาสสิก
ค่ะ
นี่ฮะภาพนี้ครับเมื่อกี้เราค้างกันไว้นะครับหลายคนคงสงสัยเหมือนกันผมเองก็ไม่เคยเห็นนะนี่ครั้งแรกครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่อเมื่อปีปีนี้เองค่ะ
อ๋อปีนี้เองนะฮะสดๆร้อนๆเลยนะฮะ
ต้นปี ใช่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่เองยุคนี้
ใช่ค่ะ
ครับเกิดอะไรขึ้น
ก็ ในแต่ละปีเนี่ยก็จะได้ไปอินเดียนะคะไปสักการะศรีสังเวชนียสถาน
อืม ครับ
เกือบทุกปีจนมาปีนี้ค่ะ
ฮะ ฮะ
พระอาจารย์ของนุกเนี่ยก็มีการบวชบวชคือทุกปีเนี่ยท่านจะเอาพระภิกษุไปบวชที่อินเดียประเทศอินเดียแต่ปีนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายและเป็นปีแรกที่จะบวชผู้หญิงด้วย
ครับ ครับ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า อยากไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่ไปบวชก็คือไปขอคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเขาก็อนุโมทนาบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ นะบวชอยู่กี่วันฮะตกลงสี่วัน
สี่วันค่ะแล้วก็
แล้วก็ กลับมาทำงาน
กลับมาทำงานแล้วก็กลับไปปฏิบัติ
ฮะ
ที่ ชุมพรต่อ
อืมอืมแล้วทุกคนเป็นไงคุณพ่อแม่
ก็น้ำตาไหลเบาๆนะคะ
ปลื้มไหม เอ อซึ้ง
ใช่
บุญที่เราได้ไปทำมาก็กลับมานะฮะ
ค่ะ
อนุโมทนา
สาธุค่ะ
ให้กับทุกคน <laughs> สาธุด้วยนะครับ
ค่ะ
ภาพต่อไปครับแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่งนะฮะของผู้หญิงคนนี้นะครับไม่ได้หวานอย่างเดียวนะครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่ซิกแพคนะฮะเลื่องลือมากในโลกของโซเชียลเกิดอะไรขึ้น
ก็ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนของดิฉันเนี่ยก็อยากจะไปเรียนกายกรรม
ครับ
กับครูเล้งราชนิกรนุกเนี่ยรู้จักกับครูเล้งส่วนตัวก็เลยจะไปดูโรงเรียนให้เพื่อนแต่พอไปถึงเนี่ยครูเล้งก็บอกว่าช่วยโพสท่าถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าฮะ
เพื่อนสนิทที่เราไปดูโรงเรียนให้เขาเนี่ยแทนที่จะมาบอกว่าเฮ้ยขอบใจอะที่ไปดูโรงเรียนให้อะไรอย่างเงี้ยกลับเข้ามาเม้นในภาพว่า
อ่า ครับ
อุ๊ยท่าง่ายฉันมาดูโรงเรียนให้เธอเธอบอกว่าท่าง่าย
เออ
ก็เลยตอบเม้นกลับไปว่าได้อีกเดือนเจอกัน ก็เลย หยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งเขียนตารางชีวิตใหม่หมดเลย
ครับ ฮะ
หกโมงตื่นขึ้นมา
ครับ
วิ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเสร็จไปวอร์มที่โรงเรียนคือทำทุกอย่างเป็นแผนหมดเลยค่ะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยอยู่เดือนหนึ่ง
ว้าว
ปรากฏว่าเดือนหนึ่งเนี่ยจากคนที่ง่อยๆเนี่ยกลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงมากตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องของรูปร่างเลยนะคะ
อืม ฮะ
ผ่านไปสามเดือนแล้วเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันมีซิกแพคเออก็เลยถ่ายรูปไว้
มันมาเอง โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนุกนะครับให้เกียรติทางรายการภาพหลงยุคนะครับนำเรื่องราวในยุคต่างๆของชีวิตนะครับมาเล่าให้เราได้ฟังกัน
ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามภาพของนุกต่อจากรายการในช่วงภาพหลงยุคนี้ก็ไปติดตามได้นะคะ
ที่
ที่ Instagram
อ้าวได้เลยอยากให้
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ฮะอินสตาแกรมว่าไงฮะชื่อ
N O O K นะคะ No O K underscore นะคะแล้วก็ S U T T I D A ค่ะ
เย้
ฝากหมดเลยนะ
ได้ครับผมสุทธิดาเกษมสันต์
ค่ะ
ณ อยุธยาครับขอบคุณนะครับ
ที่จะทนเจอคนอย่างเธอจบไม่อยากเจอเป็นการท้าวอน สุดที่จะทน bye bye ขอลาก่อนแน่แล้วแต่นะว่าต้องยอม
เย้ถึงช่วงที่ผมรอคอยแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่สิครับ ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับมาลัยไทยรัฐครับ
ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทัก
มาลัยไทยรัฐของเราในค่ำคืนนี้ พิเศษอย่างที่พี่แท่งแกว่าจริงๆนั่นแหละครับ เพราะแม้ไม่ใช่นางเอก แต่ภาพแรกของเธอในวันนั้น ก็มีเสน่ห์ในแบบนักร้องสาวที่โดดเด่นไม่แพ้กัน และในค่ำคืนนี้เราจะพาเธอมาย้อนความหลังจากภาพแรกภาพนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ความรู้สึกครั้งแรกนะคะที่ได้ลงมาลัยไทยรัฐนะคะก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยนี่เป็นเรื่องจริงเหรออะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะใครจะได้ลงมาลัยไทยรัฐเนี่ยต้องเรียกว่าคนนั้นต้องมีกระแสหรือว่าต้องต้องดังอะไรเงี้ยหรือต้องมีชื่อเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณแบบนั้นนะคะอย่างตอนนั้นเนี่ยที่พี่ได้ลงเนี่ยนะคะเพราะว่าพี่ได้ออกอัลบั้มชุดแรกในชีวิตเลยก็คืออัลบั้มฉันไม่ใช่นางเอกและตรงจุดนั้นเองด้วยคือเพลงเราดังด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยได้ได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐตรงนั้นนะคะไปถ่ายที่ไทยรัฐเลยค่ะวันนั้นนะคะไปถ่ายที่ไทยรัฐเลยแต่ว่าเขาอยากได้เป็นภาพลักษณ์แบบว่าเออตักลีลาอีก part หนึ่งใน part ที่เป็นแบบว่าสาวเซ็กซี่อะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าชุดราตรีที่เขาเตรียมไว้ให้เราเนี่ยฮะคอก็จะลึกนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ต้องโทรไปบอกให้คนที่รู้จักให้ซื้อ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 อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เออมีเก็บไว้อะไรเงี้ยอืมพี่ว่านะเซ็กซี่ในที่นี้ของพี่นะไม่ใช่เซ็กซี่เกิดจากการที่แบบว่าต้องทำขึ้นมามันต้องเซ็กซี่โดยธรรมชาติของผู้หญิงคนนั้นอย่างชารอนสโตนอย่างเงี้ยอืมนั่นคือเกิดมาคุณก็เซ็กซี่เลยอ่ามาดอนน่าเกิดมาเซ็กซี่เลยอ่าหรืออย่างบ้านเราก็อย่างเพนพักนะพี่ตายอย่างเงี้ยเกิดมาเซ็กซี่เลยโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างให้เป็นคืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ชอบแบบนี้
เป็นยังไงกันครับท่านผู้ชมครับภาพทั้งหมดที่ผมมาให้ชมในค่ำคืนนี้นะครับทำให้ผู้ชมได้หวนนะฮะกลับไปสู่อดีตและเรื่องราวเก่าๆของตัวเองกันบ้างไหมครับและยังไงนะฮะกลับมาย้อนอดีตพร้อมรำลึกนะฮะความหลังกันได้ใหม่นะครับกับรายการภาพหลงยุคทุกวันอังคารนะครับสามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ สำหรับวันนี้นะครับผมสสททศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจิโกหลงยุค <laughs> ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สัปดาห์หน้าพบกับอดีตอันแสนหวานของจินตลาภูลาภ และย้อนวันวานไปอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นบนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
Silent love silent love แล้วไงต่อ love เป็นต้น
ไปเล่นเลิฟกันตอนชั่วโมงเร่งด่วนนะประมาณนี้
อ่าแล้วมันท่าจบยังไงอ่ะหรือมัน love อยู่อย่างเงี้ย
ประมาณนี้